ฤดูหนาวมาแล้วนะคะ ถึงเวลาออกไปล้อมวงผิงไฟ กับบรรยากาศฮิวใจที่ไม่ไกลไม่ไกลแค่เขาใหญ่เองค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องบันทึกวันสุขค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆออกไปปักสมอที่ไร่หงส์ฉกาจ เขาอยู่ใกล้ๆกับเขาใหญ่เลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็สวยมากๆ เขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และตัวเขาเองก็อยู่บนภูเขาลูกเล็กๆ ที่มีภูเขาน้อยใหญ่ล้อมรอบตัวเขาอยู่ และลานกางเต็นท์ที่นี่บรรยากาศดี วิวสวย และราคาก็ย่อมเยา ต่างกับวิวสวยๆที่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เพราะเขาคือวิวหลักล้าน ให้เพื่อนๆปักหมุดไปที่ไร่หงส์ฉกาจอำเภอปากช่อง ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ 160 กิโล มาตามเส้นทางถนนมิตรภาพ กลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยแดรี่โฮมเลยค่ะ ตรงไปอีก 11 กิโลเมตรก็จะไปถึงไร่หงส์ฉกาจ เมื่อเพื่อนๆขับตรงมาเรื่อยๆสักประมาณ 8 กิโล ให้เพื่อนๆสังเกตจะมีร้านเซเว่นอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วขับไปอีกประมาณ 200 เมตร เพื่อนๆจะเจอกับซอยเข้าไปยังไร่หงส์ฉกาจอยู่ทางขวามือ ให้เพื่อนๆเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ แต่ถ้าหากขับตรงไปก็จะไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ มาถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายไปตามถนนลาดยางเลยค่ะ แล้วก็ขับต่อมาอีกสักนิดจะเจอกับป้ายบ้านภูนภา ให้เพื่อนๆขับเข้าไปในซอย จากตรงนี้จะเริ่มเป็นถนนลูกรังแล้วค่ะ แล้วขับต่อไปเรื่อยๆจะเจอกับป้ายจุดกางเต็นท์ไร่หงส์ฉกาจ ก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ขับขึ้นไปอีกสักประมาณ 1 กิโลก็จะถึงลานแล้วค่ะ ทางขึ้นอาจจะดูลาดชันหน่อยแต่ขึ้นได้นะคะ ขึ้นง่าย รถเล็ก รถใหญ่ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋งก็สามารถขึ้นได้ค่ะ แต่เพื่อนๆต้องขับด้วยความระมัดระวังหน่อยค่ะ เพื่อความปลอดภัย เมื่อขึ้นมาถึงลานจะมีพี่เจ้าของลานออกมาดูแลค่ะ การเข้าพักที่ไร่หงส์ฉกาจเขาจะรับทั้งจองแล้วก็ walk in ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะมาในวันหยุด เราแนะนำให้จองไว้ก่อนนะคะ จะได้เลือกพื้นที่ลานสวยๆ วิวสวยๆก่อนใครค่ะ เห็นลานว่างๆแบบนี้ถูกจองไว้หมดแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาในวันปกติ walk in ได้ค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเลือกลานวิวสวยได้แน่นอน ส่วนวันที่เราไปเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ เรา walk in มาโชคดีที่ยังมีพื้นที่วิวสวยๆสำหรับเรา ค่าบริการลานกางเต็นท์ของที่นี่คิดคนละ 150 บาทต่อคนค่ะ เด็กคนละ 100 บาท เด็กต่ำกว่า 3 ขวบฟรี และรถแคมป์คาร์คิดเป็นรายคนค่ะ 150 บาท ส่วนน้องหมาน้องแมวพามาได้นะคะ ไม่คิดเพิ่ม อีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือสมอบกค่ะ ต้องเป็นสมอบกแบบ 20-30 เซนเลยนะคะ เพราะว่าพื้นลานที่นี่เป็นพื้นหินแข็งค่ะ ถ้าสมอบกเล็กกลัวว่าจะตอกไม่เข้า และนี่คือวิวหน้าเต็นท์ของเราค่ะ ตรงที่เรากางคือลาน A ค่ะ มองเห็นวิวเขาแบบนี้เลย มาสำรวจลานกันค่ะ ที่ลานของเขาจะเป็นลานขั้นบันไดขึ้นมา ตรงจุดที่เรากางคือลานขั้นบันได ส่วนอีกลานก็คือลานล่อนลมค่ะ เราไปดูลานล่อนลมกันก่อนนะคะ
เป็นลานที่อยู่เป็นกลุ่มๆ อันเนี้ยคือเต็นท์มาต่อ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 กันไงมันเป็นลานรุ่นเก่า นี่ลานรุ่นใหม่ทำทีหลัง
ตรงลานล่อนลมคือลานที่ทำขึ้นมาใหม่ค่ะ อยู่คนละฝั่งของลานขั้นบันได และเป็นวิวคนละวิวกันนะคะ ตรงโซนลานล่อนลมจะเป็นลาน slope ต่ำลงไป และวิวฝั่งนั้นจะเป็นวิวเขาใหญ่ มองเห็นเขาใหญ่แล้วก็วิวรีสอร์ทสวยเช่นกันค่ะ ลานนี้จะได้ทั้งรถแคมป์คาร์แล้วก็ลานกางเต็นท์ค่ะ แล้วก็ลานนี้จะใกล้กับห้องน้ำด้วย ห้องน้ำของที่นี่มี 2 จุดค่ะ จุดนี้คือจุดที่ 1 มี 4 ห้อง แยกชายหญิง ข้างฝั่งห้องน้ำชายจะเป็นที่ล้างจาน และตรงท้ายกระบะจะเป็นจุดทิ้งขยะค่ะ ห้องน้ำจะเป็นชักโครกทุกห้องค่ะ มีฝักบัวให้ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ข้างห้องน้ำอีกฝั่งก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ เราจะจอดรถตรงนี้ เมื่อเดินลงมาข้างล่างหลังที่จอดรถจะมีที่จอดรถแคมป์คาร์อีก1จุดค่ะ ต่อไปก็มาดูลานขั้นบันไดค่ะ เราขอไปดูลานชั้นล่างก่อนนะคะ เริ่มจากชั้นนี้เลยค่ะ ชั้น F ค่ะ แล้วก็มองลงไปด้านล่างก็จะมีห้องน้ำอีก1จุดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำด้านล่างนะคะ แล้วก็ชั้นนี้จะเป็นชั้น G ค่ะ เวลาที่เพื่อนๆเดินลงมาก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถนนมันจะชันค่ะ จับราวให้แน่นๆเลยนะคะ ชั้นนี้จะอยู่ใกล้กับห้องน้ำแล้วก็อยู่ใกล้กับคอกเลี้ยงแพะค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินมาดูหรือว่ามาเล่นกับน้องแพะได้นะคะ ห้องน้ำจุดที่2จะมี6ห้องแยกชายหญิง และจะเป็นชักโครกมีฝักบัวแบบนี้ทุกห้องเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นคอกแพะค่ะ น้องๆเขาไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เขาอยู่กันเป็นฝูงใหญ่เลยค่ะ ที่เห็นเนี่ยคือแม่แพะเพิ่งคลอดค่ะ เดินขึ้นมาข้างบนถัดจากชั้น F ก็จะเป็นชั้น E ค่ะ ลานนี้ได้ทั้งแคมป์คาร์หรือว่ากางเต็นท์ค่ะ พื้นที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เหมาะที่จะจองมาเป็นกรุ๊ปค่ะ ขยับขึ้นมาอีก1ชั้น ถัดขึ้นมาจากชั้น E จะเป็นชั้น D ค่ะ พื้นที่ไม่เยอะมาก เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ให้ร่มเงา และถัดมาตรงนี้จะเป็นล็อก C ค่ะ ถัดจากล็อก C ก็จะเป็นล็อก B ค่ะ แบ่งกลางขั้นบันไดถัดมาก็จะเป็นล็อก A ตรงที่เรากางเลยค่ะ ชั้นบนสุดของลานก็สามารถกางได้นะคะ ใกล้ห้องน้ำไม่ต้องแบกของลงไปข้างล่างด้วยค่ะ ได้ร่มเงาแล้วก็มองเห็นวิวเขาสวยเหมือนกันค่ะ และที่นี่ยังมีห้องพักด้วยค่ะ มี2ห้อง ห้องละ 3,500 บาท พักได้ 10 คน ห้องพักจะต้องจองก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็ยังมีบริการเต็นท์ให้เช่าในราคา 1,000 บาท เป็นเต็นท์กระโจมค่ะ นอนได้2คน กางให้พร้อมนอนแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกในไร่หงส์ฉกาจเพิ่มเติมนะคะ ที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์รับได้ทุกค่ายค่ะ มีจุดล้างจาน ห้องน้ำแยกชายหญิง มีบริการเซเว่นเดลิเวอรี่ส่งถึงลานค่ะแต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้ขึ้นมาส่งข้างบนนะคะ สามารถปิ้งย่างประกอบอาหารได้ มีจุดต่อไฟฟ้าให้ใช้ โดยที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมปลั๊กพ่วงความยาว 20-30 เมตรมาเองค่ะ มีหมูกระทะสั่งได้ ทางไร่ไม่มีบริการร้านค้านะคะ สำหรับรถที่โหลดต่ำมากๆก็ไม่สามารถขึ้นมาบนไร่ได้ค่ะ ฝั่งนี้เราสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้สวยมากๆเลยค่ะ อากาศตอนกลางคืนของที่นี่หนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19 องศาค่ะ เพื่อนๆ ควรเตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ เพื่อความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ
Tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me.
Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
นี่นะครับก็อพยพมาจากฝั่งเมียนมานะครับเพราะว่ามีเขตแดนที่ติดต่อกัน เพราะฉะนั้นครับเวลามาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะนอกจากการชมธรรมชาติสวยๆอากาศดีๆแล้วเนี่ยการมาดูวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ครับก็เป็นอีกหมู่บ้านก็ได้รับรางวัลนะครับ
Tell you
Dream Destination Story Award
สูดโอโซนได้เต็มปอด พร้อมกับพลังชีวิตที่ถูกชาร์จเต็มหน่วย พร้อมที่จะเก็บของกลับไปสู้กับงานแล้วค่ะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรา และเข้ามาทักทายพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะคะ และฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่ทริปหน้า เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน ฝากติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can.